สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชมกระทงกันอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ลายเล็บมือนาง สอนดอกไส้กล้วยไม้ อันเนี้ย เดี๋ยวจะดูวิธีการพับนะฮะ ดูจากมือคนพับนะครับ ค่อยๆดูช้าๆ ดูการพับ ถ้าจะไปทำเราก็ไปรีเพย์ดูนะครับ ไปรีเพย์ดูช้าๆ นี่ดูมือคนพับก็สวยแล้วหน้ารับรองสวยแน่นอนครับ แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อม ให้ดูมือก่อนดูมือคนพับ อันนี้จะเป็นไส้ดอกกล้วยไม้นะครับ ดอกกล้วยไม้สีเหลือง ดูการทำช้าๆ จากกระทงธรรมชาตินะครับ ใบตองกล้วยไม้
เตะไก่
ให้ดูกัน แล้วก็ใช้แม็ก ถ้าปกติเขาก็จะใช้เป็นด้ายเย็บอะแต่ตอนนี้ทำให้ดูเป็นใช้แม็กครับ แต่ก็จะเป็นกลีบแบบเนี้ย จะได้มาเป็นกลีบแบบนี้นะครับ แต่ละกลีบก็ไม่ ง่ายไม่ยาก สามารถทำได้ เนี่ยพอทำเสร็จแล้วก็จะมาประดับเข้าเป็นกระทงแบบเนี้ย ดูลาย เป็นลายที่สวยนะ ลาย จากกล้วยไม้ อันนี้เป็นเล็บ ลายเล็บมือนาง เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ ประเพณีไทยลายใบตองนะครับ ลายใบตอง จากฝีมือ ช่าง ผมถ่ายเฉยๆครับ ขอก็ถ่าย อย่าลืมนะครับ ชอบก็ติดตามช่อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนๆดูได้ ช่องสม A 2 M นะครับ จากปากคลองตลาด เดี๋ยวเราจะถ่ายเรื่อยๆ ถ่ายลายสวยๆ การทำ หลายๆรูปแบบให้ชม อัปเดตกันมาให้ชมกันเรื่อยๆ ในช่วงเทศกาล หรือว่างานต่างๆ จากช่างฝีมือ ลายสวยนะครับ ไปรีเพย์ดูแล้วก็ทำตามได้ครับ ก็มาประดับเข้ากันด้วยกัน มันก็จะสวยๆแบบนี้นะ นี่เป็นกล้วยไม้ ใบตอง ขอบคุณนะครับ